เลขเด่นดาวดี 12 ราศีงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ พร้อมกับสีนำโชค สื่อนำโชคลาภและแนวทางเสริมดวงเฮงครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลข หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอกราบสวัสดีปีใหม่นะทุกท่านเลยนะครับ พี่ๆน้องๆนะฮะ ตอนนี้ก็ปี 2565 แล้วนะ เราอยู่กันมาเนี่ยนะครับ ก็ 3 ปีนะ 3-4 ปีนะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามกันเสมอมานะครับ ก็ขออวยพรนะฮะปีใหม่ให้ทุกท่านนั้น มีความสุขนะครับ มีเงินทองมีโชคลาภมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็อยู่เป็นกัลยาณมิตรกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ เปิดมาต้องสวัสดีกันก่อนนะฮะ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ เลขเด่นดาวดี 12 ราศีนะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาต้องบอกว่างวดสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหมากันแบบ ปุ๊บปั๊บก็มาแบบรับโชคอ่ะมาแบบปังนะต้องบอกอย่างนี้มาแบบปังนะครับงวดที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ราศีนะฮะที่ เลขเนี่ยเข้าไปนะครับ ราศีกัน 2 ตัวท้ายนะครับรางวัล2ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลข36มากันแบบตรงๆนะครับหมอแมนให้ไปคือ316เนาะก็แน่นอนครับต้องนำมาจับเป็นเล่น2ตัวอยู่แล้วนะครับ36ครับ มาแบบตรงๆนะครับอีกราศีหนึ่งนะครับก็คือราศีมีน นะครับที่หมอแมนให้ไป876นะเข้าไปในส่วนของตัวเลข8668ก็เป็น2ตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ ใครที่เล่นกันก็ต้องกลับเล่นนะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับมากันทั้งล่างทั้งบนพูดง่ายๆแล้วก็ในส่วนของดาวเด่นนะครับ ตารางดาวเด่นนะครับที่ให้ไปนะ6ตัวนะครับปรากฏว่ามาทั้งข้างบนข้างล่างเลยฮะ มาทั้งข้างบนข้างล่างครับ68มาครับ36มาครับ เขาเรียกว่า ให้ชุ่มชื่นหัวใจส่งท้ายปีนะ เฮงกันปังกันส่งท้ายปี64เลยนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเฮงจะปังนะฮะต่อเนื่องกันถึงปี 65นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเลขสูตรนำโชคนะ หมอแมนให้เฉพาะในกลุ่มนะครับมีสมาชิกในกลุ่มตอนนี้อยู่2กลุ่มเนี่ยก็ร่วมๆ 1,000 คน นะก็จะมีการจับวินนะครับเลขนำโชคนะแบบนี้นะครับ ในทุกๆงวดเลยสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมไปถึงเลขเด่นประจำวันที่จะมอบให้FC ทุกท่านนะครับในทุกๆเช้าเลยนะให้กันตั้งแต่ตอนดึกเลยแหละ นะครับเอาไว้ลุ้นตอนเช้าๆกับเลขเด่นประจำวันใคร ชื่นชอบเรื่องตัวเลขนะครับสนใจจะเข้ากลุ่มก็สามารถที่จะแอด LINE ID ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับแอดไปนะครับเจอกับแอดมินนะครับแล้วก็แจ้งความจำนงว่าติดต่อขอรับลิงก์สมัครเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ให้ท่านทำการสมัครตามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวพบกันในกลุ่มนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับวันนี้เลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับพร้อมกับสีนำโชคสื่อนำโชคลาภและเคล็ดลับเสริมดวงเฮงครับวันนี้เรามากันที่ราศีเมษก่อนนะครับในวันนั้นครับ17มกราคม2565ตรงกับขึ้น15ค่ำเดือน2ปีฉลู นะ ตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับแล้วก็ยามที่ออกเนี่ยนะครับเดี๋ยวคำนวณก่อนนะครับ ออกตรงกับยามพุธ ออกตรงกับยามพุธนะครับเขาเรียกว่าวันจันทร์แล้วก็ออกยามพุธเป็นคู่มิตรกันพอดีนะสวยๆนะครับราศีเมษราศีเมษ นะครับราศีเมษและลัคนาราศีเมษนะครับ ในงวดนี้นะครับสื่อนำโชคลาภของคุณครับง่ายๆใกล้ตัวนะครับอยู่ที่เลขบ้านเลขรถแล้วก็คนในครอบครัวนะครับคนในครอบครัว จะนำพาโชคลาภความสำเร็จมาให้นะโชคลาภเงินทองรายได้เพราะนั้นเนี่ยทำดีกับคนในครอบครัวไว้ <laughs> นะครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวนะครับพาลูกหลานนะครับไปทานข้าวไปทำบุญนะครับไปมีกิจกรรมร่วมกันนะก็หลังปีใหม่มาก็ได้นะเพราะถ้าเกิดปีใหม่แล้วคนเยอะเนี่ยนะครับก็ไปหลังปีใหม่ก็ได้นะครับว่า โชคลาภของเรานะครับราศีเมษนะครับอยู่ไม่ไกลตัวอยู่เลขบ้านเลขรถเลขที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวครับลองดูนะครับ แล้วก็ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับมีอยู่2อย่างนะครับราศีเมษก็คือ1เลยไปชำระหนี้สงฆ์นะครับชำระหนี้สงฆ์จะไปที่วัดเองก็ได้หรือจะเป็นการโอนทำบุญก็ได้2ทำบุญด้วยน้ำดื่มนะก็ขอเน้นจำนวนว่า15ขวดหรือ15แพ็คจะได้ผลที่สุดนะครับ ในส่วนของเลขนำโชคครับ3หมายเลขครับได้แก่025นะฮะ025สีนำโชคเน้นสีขาวสีเหลืองแล้วก็ มีลวดลายเยอะๆครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีพฤษภครับสื่อนำโชคลาภมาจากนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณพกติดตัวประจำตนนะครับกราบไหว้บูชาสักการะนะครับที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยนะอยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือ อยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับอาจจะเป็นความฝันก็ได้อาจจะเป็น สิ่งที่เรามองไม่เห็น นะครับเป็นเขาเรียกว่าเรื่องของจิตวิญญาณนะ <laughs> ราศีพฤษภเนี่ยเพราะว่าอิทธิพลของดาวพระเกตนะครับที่โคจรมาทับเรือนชะตาแล้วอยู่คู่กับดาวพระราหูเขาเรียกว่าราหูทรงยศนะครับมาทั้งลำตัวนะครับมาทั้งท่อนล่าง <laughs> พระเกตเนี่ยเป็นท่อนล่างของพระราหูนะครับก็เรียกว่า ตามตำนานแล้วถูกตัดครึ่งเพราะฉะนั้นเวลาดาวสองดวงนี้เนี่ยมาประทับประทาบกันแล้วเนี่ยเท่ากับว่าพระราหูเนี่ยเต็มองค์ทรงยศ มีอิทธิฤทธิ์พลานุภาพเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็พฤษภเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่ปี65เนี่ยดวงจะดีมากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤษภนะฮะมีโอกาสที่ มีโชคลาภเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นมาจากเรื่องของความฝันสิ่งเร้นลับฝันแม่นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพฤษภนอนเยอะๆ <laughs> นะครับ แล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะครับมี2อย่างเหมือนกันอย่างแรกคือทำบุญเกี่ยวกับศพไม่มีญาติทำบุญโลงศพนะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการล้างป่าช้านะครับผ้าขาวห่อศพอะไรต่างๆนะครับอย่างที่2ก็คือว่าถ้าท่านสะดวกนะครับหรือว่ามีความศรัทธาสามารถไปปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานได้อันนี้จะดีมากๆเลยนะครับ เลขนำโชคครับ3หมายเลขได้แก่289นะ289นะครับสีนำโชคครับเน้นสีขาวสีเทาสีน้ำตาลแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับ สื่อนำโชคลาภนะครับให้คุณดูว่าเลขที่เกี่ยวกับการเงินของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีธนาคารนะเลขรหัส ATM นะครับหรือรหัสเลขท้ายที่อยู่ในธนบัตรนะในกระเป๋าสตางค์ของท่านนะครับเลขที่เกี่ยวกับการเงินการทองนะครับนะสามารถที่จะถ้าเป็นแบงก์หมอแมนแนะนำงี้ ถ้าเป็นแบงก์อาจจะเป็นแบงก์20นะอาจจะเป็นแบงก์20นะครับ <laughs> ให้ลองพิจารณาดู ใครมีกระเป๋าสตางค์มีแบงก์20อยู่ในนั้นนะครับดูซิตัวเลขมีตัวเลขอะไรบ้างน่ามาลุ้นมาเสี่ยงดูไหมเผื่อเจอเลขสวยๆนะครับจะเป็นโชคเป็นลาภให้เราได้เนาะ เคล็ดลับเสริมดวงนะ เน้น2อย่างนะครับอย่างแรกคือชำระหนี้สงฆ์นะครับชำระหนี้สงฆ์อย่างที่2ก็คือ ทำด้วยน้ำดื่มนะครับ15ขวดหรือ15แพ็คก็ได้นะครับหรือเป็นพยัญชนะที่ใส่น้ำขวดน้ำแท้งน้ำคูลเลอร์น้ำดื่มเนี่ยได้หมดเลยนะครับ เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับราศีเมถุนได้แก่243นะฮะ243สีนำโชคเน้นสีขาวและสีเขียวครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกรกฎนะฮะราศีปูนะครับ สื่อนำโชคลาภครับ ใกล้ตัวครับ เลขบ้านเลขรถนะครับแต่ถ้าเป็นเลขบ้านอาจจะเป็นเลขบ้านที่บ้านอาจจะมีความชำรุดทรุดโทรมเสียหายหรือคุณกำลังรีโนเวทต่อเติมนะครับเลขรถนะครับถ้าเป็นเลขรถอาจจะเป็นรถที่ ช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ไม่นานมานี้รถของคุณมีลักษณะที่ว่า มีการขูดขีดเฉี่ยวชนหรือว่าสีถลอกนะครับสีร่อนสีผุสนิมขึ้นนะครับ หรือว่าคุณเพิ่งไป maintenance ไปซ่อมบำรุงมาไปถ่ายของเหลวนะครับไปเช็คระยะนะไปซ่อมไปเปลี่ยนยางไปอะไรพวกนี้นะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับเลขบ้านเลขรถลองดูนะครับและนอกจากนั้นนะครับราศีกรกฎนะครับยังมีนะเหลี่ยมมุมในการที่จะได้โชคคือถ้าช่วงนี้นะครับคุณได้ใช้จ่ายไปกับครอบครัวเนี่ยนะด้วยเงินจำนวนเยอะๆหรือแม้กระทั่งนะครับพาครอบครัวไปเลี้ยงอาหารไปกินข้าวซื้อของซื้อเสื้อผ้าให้กับคนในครอบครัวถ้าคุณมีรายจ่ายประเภทนี้นะครับคุณลองเอาบิลใบเสร็จนะครับหรือตัวเลขที่เกี่ยวกับของชิ้นนั้นๆเนี่ยลองมาลุ้นมาเสี่ยงดูได้นะครับเพราะว่าดาวครอบครัวของคุณซึ่งเป็นดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปเล็งดวงชะตาแล้วอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันเป็นดาวเสียทรัพย์นะครับแต่ในขณะเดียวกันดาวดวงนี้มันก็เป็นดาวโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นโชคลาภของคุณมีโอกาสที่จะได้มาจากการที่ต้องเสียสตุ้งสตังไปก่อนนะครับนะยังไงก็ลองดูสำหรับกรกฎเคล็ดลับเสริมดวงครับมีอยู่ 2-3 อย่างนะอย่างแรกก็คือทำบุญเกี่ยวกับ โลงศพทำบุญโลงศพทำบุญศพไม่มีญาตินะครับเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับ อย่างที่2นะครับสามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้นะครับวิปัสสนากรรมฐานนะครับถือศีลสักหน่อยนะครับอย่างที่3ก็คือทำบุญเกี่ยวกับของกินสิ่งสวยงามนะหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับออกโรงทานเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะลองดูนะ สำหรับเลขนำโชคครับ3หมายเลขครับกรกฎได้แก่167นะ167ครับสีนำโชคเน้นสีฟ้าสีน้ำเงิน สีม่วงและสีดำครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีสิงห์นะ สื่อนำโชคลาภครับมาจากบุตรบริวารของท่านนะครับใครมีลูกเด็กเล็กแดงมีบุตรบริวารนะครับก็ลองซื้อเลขที่เกี่ยวกับบุตรบริวารดูจะเป็นอายุก็ได้จะเป็นวันที่เกิดก็ได้จะเป็นปีเกิดก็ได้นะครับลองดูนะช่วงนี้บุตรบริวารให้โชคนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ การเจ็บป่วยความเป็นความตายนะครับ ราศีสิงห์เนี่ยสามารถที่จะมีโชคนะเกี่ยวกับการเจ็บป่วยความเป็นความตายหรือว่าได้ลาภจากความทุกข์นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่เล็งลัคนาราศีอยู่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะเป็นดาวที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ แต่ดาวดวงนี้เป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวที่ในพื้นฐานแล้วให้คุณนะครับให้คุณประโยชน์นะฮะไม่ใช่ให้คุณลำบาก <laughs> ให้คุณนะครับได้ผลที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ผลที่ดีตรงนี้ก็อาจจะมาจากเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะเป็นลาภจากความทุกข์เป็นทุกขลาภอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามาจากเรือนมรณะนั่นเองนะก็ลองดูนะสำหรับราศีสิงห์สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับราศีสิงห์นะครับมีอยู่2อย่างนะครับเน้นก็คืออย่างแรกคือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับ น้ำดื่ม15ขวดหรือ15แพ็คนะครับจุดนี้นะครับดาวจันทร์ครับเป็นดาวที่มีอิทธิพลว่าเป็น11แก่ลัคนาราศีฮะบอกว่าเป็นปฐุมเกณฑ์นะครับดาวจันทร์เป็น11จันทร์เป็น11แท้แก่ลัคนะครับอยู่ในเรือนโชคลาภนะครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับ อย่างที่2เนี่ยทำบุญเกี่ยวกับ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองครับหรือว่าระฆังเงินระฆังทองนั่นเองนะครับนะหรือว่าจะเป็นเครื่องขยายเสียงนะเป็นโทรโข่งเป็นลำโพงต่างๆนะครับที่เราทำบุญให้แก่วัดวาอารามเวลาที่วัดมีงานเนี่ยเขาก็จะได้ใช้อุปกรณ์ของเรานะครับ เลขนำโชคนะครับราศีสิงห์นะครับได้แก่542นะครับ542สีนำโชคเน้นสีเหลืองสีเขียวและสีขาวนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกันนะครับสื่อนำโชคลาภนะครับมาจากบุตรบริวารนะครับที่ได้พลัดพรากกันไปแล้วหรือบุตรบริวารที่อยู่ไกลกันนะครับอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศนะครับอยู่คนละบ้านหรือแม้กระทั่งบุตรบริวารที่เป็นบุตรบุญธรรมของเรานะครับหรือแม้บุตรบริวารที่จากเราไปแล้วนะครับ นะครับตรงนี้นะครับลองดูนะครับว่ามีตัวเลขใดๆที่สามารถที่จะนำมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับเป็นโชคเป็นลาภให้เราได้นะครับแล้วก็นะครับยังมีในเรื่องของบุตรบริวารเหมือนกันแต่ว่าเป็นบุตรบริวารที่ให้เราต้องใช้จ่ายเงินไปค่อนข้างเยอะนะครับเช่นช่วงนี้โอ้โหจ่ายเงินกับลูกเยอะมากเลยพาลูกไปเที่ยวซื้อของให้ลูกนะครับซื้อของให้บริวารอะไรแบบนี้นะครับบางคนอาจจะ ง่ายๆคืออาจจะไปบริจาคก็ได้ถ้าคนไม่มีลูกนะครับตรงนี้ครับสามารถเอาตัวเลขต่างๆมาลุ้นมาเสี่ยงได้สำหรับราศีกันนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับราศีกันอย่างแรกนะครับทำเกี่ยวกับคนชราครับทำเกี่ยวกับคนแก่คนชราบ้านพักคนชราอย่างที่2ทำบุญเกี่ยวกับเด็กครับ เด็กกำพร้าเด็กพิการได้หมดอย่างที่3ก็คือทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินครับออกโรงทานก็ได้จะไปบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ได้นะครับ เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับราศีกันได้แก่167นะครับ167นะครับสีนำโชคเน้นสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงและสีดำนะครับ ต่อมาครับ ราศีและลัคนาราศีตุลนะครับสื่อนำโชคลาภนะครับเลขบ้านเลขรถครับนะเลขบ้านเลขรถไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่ารถ บ้านเก่าบ้านใหม่รถเก่ารถใหม่นะครับรถที่อยู่ดีๆปกติหรืออาจจะมีเรื่องของการขูดขีดเฉียวชนไป maintenance มีให้เสียตังค์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับถือว่าได้หมดนะแล้วก็อย่างที่2คือเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับราศีตุลเนี่ยนะอาจจะมีโชคที่ว่าโชคจากความทุกข์นะหรือว่าเป็นทุกขลาภไปนะครับตรงนี้เนี่ยอิทธิพลเนี่ยก็คือว่า ดาวมฤตยูนั้นเล็งลัคนาอยู่แล้วนะครับเล็งลัคนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวเนี่ยราศีตุลเนี่ยไปอยู่กับดาวอาทิตย์นะในเรือนพันธุซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวโชคลาภของราศีตุลด้วยนะครับ แล้วก็ดาวราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยโคจรไปได้ตำแหน่งเทวีโชคเพราะนั้นมีโอกาสที่ราศีตุลเนี่ยจะได้โชคอยู่เหมือนกันนะครับนะลองดูนะ แล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะครับราศีตุล มีอยู่2อย่างอย่างแรกเนี่ยให้คุณไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับได้ทุกอย่างนะเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ไฟฉายถ่านไฟฉายหลอดไฟได้หมดนะครับอย่างที่2คือทำบุญเกี่ยวกับของกินนะครับของกินการออกโรงทานนะครับทำบุญใส่บาตรก็ได้นะครับหรือว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มได้หมดนะครับ เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับได้แก่016 016ครับสีนำโชคครับเน้นสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็เสื้อผ้าที่มีลวดลายเยอะๆนะครับ ต่อมาครับ ราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกนะสื่อนำโชคลาภนะครับใกล้ตัวนะเลขบ้านเหมือนกันเลขรถเหมือนกันวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับคล้ายๆกับราศีตุลนะครับเลขบ้านเลขรถนะครับที่เราอยู่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นบ้านเรามีหลายหลังเนี่ยนะครับก็ลองดูที่เลขไหนหลังไหนมันน่าสนใจลองจับกับเลขเด่น ของหมอแมนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะคัดคำนวณเลขเด่นออกมาแล้วก็ดูซิว่าเลขไหนที่มันตรงกับเลขบ้านเราเลขไหนมันตรงกับเลขรถเรานะครับจะได้มีแนวที่ แคบขึ้นมานิดหนึ่งนะพิจิกนะครับเลขบ้านเลขรถนะครับแล้วก็ โชคจากของที่ชำรุดเสียหายนะครับเช่นนะครับบางคนแหมช่วงนี้ปาร์ตี้หนักไปหน่อยนะครับทำโทรศัพท์หล่น <laughs> โทรศัพท์พัง นะครับชำรุดเสียหายเอาดูซิเลขรุ่นโทรศัพท์เราเลขอะไรเลขท้ายเบอร์โทรเราเลขอะไร นะครับมันต้องมีเรื่องที่ชำรุดเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะครับหรือแม้กระทั่งใครจะซื้อเลขรถเป็นเลขรถที่แบบโอ้โหช่วงนี้นะอาจจะไปมีการขูดขีดเฉียวชนมีการต้องซ่อมแซม maintenance อะไรต่างๆนะครับเป็นเลขรถที่แบบชำรุดเสียหายหรือเสียเงินนะก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภให้คุณได้นะครับสำหรับราศีพิจิกนะ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ อย่างแรกก็คือทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอย่างที่2นะครับ ไปวิปัสสนากรรมฐานเลยครับนะไปถือศีลซะหน่อยครับไปอยู่แบบสันโดษไปปิดวาจาสักนิดนึงตรงนี้นะครับช่วยให้มีโชคลาภได้นะ ในงวดนี้นะนะครับ นะฮะลองดูนะฮะพิจิก เลขนำโชคครับราศีพิจิกครับได้แก่689นะฮะ689สีนำโชคเน้นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ สีเทาสีน้ำตาลแล้วก็สีส้มนะครับ นะหลายสีนิดนึงนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีธนูครับ ธนูนะครับ สื่อนำโชคลาภนะอย่างแรกบุตรบริวารนะบุตรบริวารจะเป็นบุตรแท้ๆหรือจะเป็นบุตรบุญธรรมจะเป็นบริวารของเราจะเป็นหลานเป็นอะไรเงี้ยก็ได้นะครับบุตรบริวารนะครับอย่างที่สองคือ คู่ครองคนรักครับ ราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์ที่คู่ครองให้โชค มีเกณฑ์ที่คู่ครองให้โชคนะครับเพราะวันนั้นเองนะครับ ราศีธนูจะมีดาวจันทร์โคจรเล็งดวงชะตา นะครับแล้วยังไม่พอนะครับดาวคู่ครองจะโคจรมาทับเรือนชะตาปรากฏว่าในช่วงนั้นเองดาวคู่ครองนะครับกับดาวจันทร์เนี่ย ดาวคู่ครองเป็นดาวพุธเพราะฉะนั้นจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์เป็นคู่มิตรได้ดาวคู่มิตรเล็งกันพอดีเลยนะครับแล้วทับอยู่ที่ราศีด้วยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะราศีธนูไม่ขี้เหร่นะครับบริวารบุตรบริวารและคู่ครองคนรักนะครับเคล็ดลับเสริมดวงมี3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือระฆังเงินระฆังทองนะครับเป็นกระดิ่งเล็กๆก็ได้ไปเขียนชื่อแล้วก็แขวนนะครับอย่างที่2คือทำบุญเกี่ยวกับของมีคมทุกประเภทนะครับใบมีดโกนขนนกก็ได้นะครับใบบริจาคเลือดก็ได้หรือว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้นะครับเป็นเข็มฉีดยาเนี่ยได้หมดนะครับเพราะดาวอังคารทับลัคนาราศีและอีกอย่างหนึ่งก็คือทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำดื่มนะ15 ขวดหรือ15 แพ็คนะเพราะดาวจันทร์นั้นเล็งลัคนาราศีนะครับลองไปทำดูนะครับสำหรับราศีธนู เลขนำโชคครับมี3หมายเลขครับก็คือ243 243ครับสีนะสีก็คือสีขาวแล้วก็สีเขียว นะครับสีนำโชคนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีมังกรนะครับราศีมังกร สื่อนำโชคลาภนะครับคล้ายๆกับธนูเหมือนกันเพราะว่ามีโอกาสได้มาจากบุตรบริวารนะครับบุตรบริวารก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรที่ ยังอยู่นะครับบุตรที่ไม่อยู่แล้วหรือว่าจะเป็นบุตรที่ เป็นบุตรแท้ๆเราหรือจะเป็นบุตรบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยเป็นบริวารที่อยู่ไกลหน่อยได้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่2ก็คือ มีโอกาสได้โชคจากตนเองนะครับคุณลองซื้อเลขที่เกี่ยวกับตนเองได้เลยนะครับอายุตัวเองนะครับเลขวันเกิดนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง เลขรอบตัวเราเลยนะครับที่เป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเลขท้ายเบอร์โทรเลขท้ายบัตรประชาชนอะไรแบบนี้นะครับลองดูเนาะสำหรับราศีมังกร เคล็ดลับเสริมดวงนะครับมี3อย่างก็คืออย่างแรกก็คือของกินนะครับของกินหรือว่าพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับใส่บาตรตอนเช้าก็ได้ง่ายๆนะครับไม่ยาก อย่างที่2ก็คือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทุกประเภทนะครับหลอดไฟนะครับไฟฉายถ่านไฟฉายเทียนนะครับหรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงอย่างที่3ก็คือทำบุญนะครับเกี่ยวกับคนแก่คนชรานะ คนแก่คนชราในที่นี้เนี่ยจริงๆเหมารวมไปในเรื่องของทำบุญเกี่ยวกับที่ดินด้วยเพราะว่าเป็นดาวเสาร์เหมือนกันดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงที่ดินหมายถึงดินนะครับแล้วดาวเสาร์ก็ยังหมายถึงคนแก่คนชรานะครับอิทธิพลตรงนี้มาจากที่ดาวเสาร์ทับลัคนาราศีมังกรอยู่นะครับก็ทำได้เรื่อยๆนะตลอดปีเลยแหละจริงๆแล้วนะก็ นี่คือราศีมังกรนะครับเลขนำโชคครับ3หมายเลขครับก็คือ167 167ครับ สีนำโชคเน้นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสีม่วงและสีดำ นะ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกุมนะครับ ราศีกุมสื่อนำโชคลาภจะมาจากญาติพี่น้องนะ ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับเพราะนั้นช่วงปีใหม่เนี่ยโอ้โหใครไปเยี่ยมญาติใครไปพบปะพบเจอพูดคุยนะครับดูซิว่ามีตัวเลขอะไรที่น่าจะนำมาลุ้นมาเสี่ยงนะครับหรือว่าไปเที่ยวกับญาตินะบางคนไปเที่ยวกับญาติแล้วก็ชอบซื้อบางคนไปเที่ยวเนี่ย พักโรงแรมชอบซื้อเลขห้องนะครับแต่ว่าเลขเราอาจจะไม่ออกนะไปออกเลขห้องของญาติที่ไปด้วยนะเป็นลักษณะนี้เพราะว่ามังกรเนี่ยจะได้โชคนะจากญาติคนใกล้ชิดคนสนิทเพื่อนฝูงนะครับก็เพราะนั้นลองดูนะญาติพี่น้องนะเอาเป็นราศีกุมนะครับราศีกุมนะจะได้จากญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับมีโอกาสได้จากการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับคือราศีกุมนี่ต้องบอกงี้ว่า ดาวนะครับ ราศีกุมเนี่ยดาวที่ทับลัคนาราศีอยู่เนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีก็จริงนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับการรักษานะครับแต่ว่านะครับดาวที่มาเป็นโชคเป็นลาภเนี่ยคือดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะเพราะนั้นดาวมรณะมาเป็นโชคเป็นลาภมาเป็น11แก่ลัคนาเนี่ยได้โชคจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ลองดูละกันใครอาจจะเจ็บป่วยช่วงนี้เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเช่นไปซื้อยานะครับคุณลองเอาบิลค่ายามาเพราะดาวพุธเนี่ยมันหมายถึงบิลเอกสารอะไรต่างๆบิลค่ายาใบเสร็จค่ายาหรือแม้กระทั่งใคร ที่ได้ไปเปลี่ยนที่นอนนะครับ <laughs> โรงพยาบาลก็ซื้อเลขห้องโรงพยาบาลนะครับลองดูนะเพราะกุมเนี่ยจะได้มาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรที่มันต้องมีเรื่องมีเหตุก่อนนะครับเราจะได้โชคลาภตามมาเนาะ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ราศีกุมช่วงนี้ให้อยู่ใกล้วัดใกล้วาสักหน่อยนะครับไปทำบุญก็ได้นะครับใครสะดวกบวชบวชเลยนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นอันนี้เรื่องจริงใครสะดวกบวชบวชเลยใครถือศีลได้ให้ถือศีลวิปัสสนากรรมฐานได้ให้ทำอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาราศีอยู่ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวกับวัดวาอารามเกี่ยวกับศาสนานะครับเกี่ยวกับการถือศีลนะครับการศึกษาเรียนรู้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะทำได้นะครับก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงก็ขอให้ทำนะถือศีลสักหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่สะดวกไปบวชนะครับก็ถือศีล สักนิดนึงศีลห้าเนี่ยพยายามทำให้ได้แบบ 100% นะครับอันนี้ลองดูนะครับอย่างที่2คือทำบุญเกี่ยวกับ ระฆังเงินระฆังทองหรือกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนั่นแหละอย่างที่3ก็คือทำบุญเกี่ยวกับของมีคมทุกประเภทเลยครับ นะครับ ราศีกุมครับเลขนำโชคครับได้แก่543 543ครับสีนำโชคเน้นสีเหลืองและสีเขียวนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีมีนนะครับสื่อนำโชคลาภนะครับ จะมาจากญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับญาติหรือพี่น้องนะครับญาติสนิท มิตรสหายหรือพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอันนี้ราศีมีนเนาะ ราศีมีนนี่ต้องบอกงี้ว่าดาวศุกร์นะครับโคจรมาเป็นเทวีโชคในเรือนโชคลาภ แล้วดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งแปลว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนสนิทเห็นไหม ในเมื่อดาวดวงนี้โคจรมาเป็น11แก่ลัคนามาเป็นโชคเป็นลาภให้แถมยังได้มาตรฐานเทวีโชคด้วยนะครับเพราะนั้นอาจจะเป็น เพื่อนหรือญาติพี่น้องอะไรที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยลองดูมันอาจจะได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ จะได้โชคลาภจากคนที่ล่วงลับไปแล้วบางทีทำไมต้องล่วงลับไปแล้วเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์นะครับร่วมเรือนดาวเสาร์บางทีอาจจะเป็นคนที่แบบเอ้ยเขาไม่อยู่แล้วนะครับหรือนะครับเป็นคนที่อยู่ยังอยู่แต่ว่า เป็นคนที่คุณต้องเอาเงินเอาทองไปแบบไป support ไปต้องจ่ายเงินกับเขาเยอะหรือต้องช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้ต้องมีเรื่องให้แบบเสียไปก่อนนึกออกป่ะนะครับก็ลองดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสื่อนำโชคอาจจะมาจากการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยนะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับราศีมีน ดาวศุกร์ที่มาเป็นโชคลาภเนี่ยที่เป็นเทวีโชคเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บเห็นไหมดาวเจ้าเรือนโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นโชคเป็นลาภเพราะฉะนั้นอาจจะได้จากการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหรือแม้กระทั่งได้โชคทางไกล ได้บางทีเนี่ยได้โชคจากญาติพี่น้องที่อยู่ไกล นะครับส่งอันนู้นมาให้อันนี้มาให้ส่งเงินมาให้อะไรแบบนี้นะครับหรือได้โชคทางไกลนะนี่คือราศีมีนนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับมี3อย่างอย่างแรกนะครับไปทำบุญเกี่ยวแสงสว่างทุกประเภทเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับหลอดไฟนะครับไฟฉายถ่านไฟฉายได้หมดนะครับอย่างที่2ก็คือทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่3ก็คือทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดนะครับหรือทำบุญเกี่ยวกับคนแก่คนชรานะครับลองไปทำดูนะสำหรับราศีมีน เลขนำโชคครับ3หมายเลขครับได้แก่679 679ครับสีนำโชคเน้นสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงและสีส้มครับ เอาละครับครบถ้วน12ราศีนะครับแล้วก็ลืมไม่ได้นะครับลืมไม่ได้สำหรับเลขดาวเด่นนะครับงวดที่แล้วเนี่ยนะครับมาทั้งข้างบนมาทั้งข้างล่างมาทั้ง68มาทั้ง36นะในตารางเดียวกันถือว่าปั๊วปังนะฮะจึ้ง <laughs> นะครับยืมคำของท่าน มหามาใช้สักหน่อยนะครับในรอบนี้นะครับ เลขนำโชคนะครับเขาเรียกว่าดาวเด่นนะฮะดาวเด่น6ตัวครับคัดมาเช่นเคยนะครับ ได้แก่1 2 4 6 7 9นะ1 2 4 6 7 9นะครับ เรียงตามตารางนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับลองพินิจพิจารณากันดูนะครับหากตรงใจกับเลขของท่านก็แสดงว่าอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นโชคเป็นลาภให้กับท่านได้นะครับหวังว่าทุกท่านนะจะมีโชคมีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามกันเสมอมาหวังว่าจะติดตามกันเสมอไป <laughs> ตลอดไปนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วก็เข้าไปติดตามกันในแฟนเพจ Facebook The Magic Code ด้วยนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ